สวัสดี Everyone can fly พร้อมไหมยัง วันนี้เราจะมา training นะครับ ฝึกบินลำจิ๋วลำเล็กกันนะ ให้ทายว่าเราจะมาซ้อมกันที่ไหน แท้เดิมโว้ย นะ ซ้อมกันนะครับวันนี้นะ แล้วก็ เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ น้องๆที่กำลังนะครับ เอ่อเริ่มที่จะบินได้นะครับ หลายคนนะที่ เอ่อเรียนนะครับ ลงทะเบียนเรียนกับพี่ไม้นะครับ บท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เมื่อมาถึงบทที่ หก ที่ เจ็ด เนี่ยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะบินลำจริงแล้วนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาไม่เกิน สอง เดือนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราเริ่มบินลำจริงได้นะครับ ก็อย่าพึ่ง hardcore นะ บินแบบต่ำๆเรื่อยๆนะครับ ตาม step นะ ตามบทนะครับที่พี่ไม้สอนไปนะครับ ให้นึกถึงบทที่สี่นะครับ บทที่สี่กับบทที่ห้าเอามาผสมกันนะ บทที่สี่เนี่ยเราจะเน้นก็คือเนี่ยบินเข้าช่องใต้ต้นไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะ สถานที่แบบนี้หาไม่ยากนะ สถานที่ที่มีต้นไม้นะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเราทั่วไปก็คือมันจะมีต้นไม้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะไม่เน้นขึ้นไปบินบนยอดสูงๆนะ เราจะเน้นบินต่ำๆนะครับ แล้วก็สร้างรูทเส้นทางให้กับตัวเอง นั่นก็คือในส่วนของบทที่ห้า บทที่ห้าพี่ไม้จะให้ซ้ำค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ซึ่งพี่ไม้จะพยายามบอกว่าให้บินเส้นทางเดิม แล้วก็บินให้เร็วขึ้นนะครับ บทที่สี่เนี่ยพี่ไม้ให้บินช้านะครับ ให้บินเข้าช่องต้นไม้ช้าๆ แต่พอบทที่ห้าเนี่ยเปลี่ยนสถานที่ใช่ไหม แล้วพี่ไม้ก็จะให้บินตามเส้นทางแล้วบินเร็วขึ้น แล้วถ้าเกิดถนัดแล้วเก่งแล้วนะครับชำนาญแล้วมั่นใจแล้วก็บินย้อนกลับนะครับ ซึ่งรูทการบินเนี่ยเราสร้างด้วยตัวเราเองได้นะ ไม่ต้องเอาธงไม่ต้องเอาอะไรไปปักหรอกนะครับ จำด้วยตัวเองให้ได้ แล้วก็บินซ้ำให้บ่อยนะ อ่ะโอเคนะ คร่าวๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปเพิ่มนะครับ ความสูงจะ dive จะอะไรก็ค่อยๆว่ากันนะครับ ไปตาม step ก่อนนะ ให้มีเส้นทางก่อน บินต่ำก่อน เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรา arm ลำเสร็จแล้วบินสูงอย่างเดียวเลยนะ เราจะไม่สามารถที่จะบินต่ำได้เลยนะครับ ป่ะลำนี้ แท้เดิม จิ๋วๆเลยในมือนะ มาครับเสียบแบต ซ้อมกันซ้อมกัน โอเค ตั้งตรงไหนที่ ใบจะไม่ปั่นหญ้า มาครับ ดูมอเตอร์ก่อน โอเค ปลอดภัย พี่ไม้ยืนในร่มแล้วกัน ร้อน มามาลุยกัน พร้อมหรือยัง go ไปนะ เริ่มต้นนะครับ พี่ไม้ก็จะเน้นนะครับก็คือ สร้างเส้นทางให้กับตัวเองก่อนนะครับนะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็ดูด้วยสายตาของเรามาก่อนแล้วใช่ไหม จากนั้นเนี่ยพี่ไม้ก็จะคร่าวๆนะ เริ่มณจุดนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วพี่ไม้ก็จะบินไปตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ เน้นบินต่ำนะ ไม่บินสูงนะครับอ่าหาช่องแบบนี้นะ สร้างเส้นนำสายตาให้กับตัวเองนะครับ มีแนวต้นไม้แบบนี้เราก็เลี้ยวหลบนะครับ ฝึกหลบฝึกหลีกนะ แล้วก็ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเข้าช่องเดิมต้นไม้ต้นเดิมนะครับ แต่ลักษณะการบินนะฮะ เส้นทางการบินนะครับ ให้คล้ายๆเดิมมากที่สุดนะครับ บินไปบินกลับนะ จุดเมื่อสักครู่ที่พี่ไม้เลี้ยวมาก็ถือว่าเป็นสุดขอบนะครับ เส้นทางของวันนี้นะ ย้อนกลับมาอีกนะครับ เหมือนเดิม เจอก้อนหินก้อนนี้พี่ไม้ ชูดขึ้นไป ร่อนลงมาเห็นไหมนะครับ แล้วก็ขึ้นเนินตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็เลี้ยวจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้นะ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ บินต่ำรักษาเพดานบินนะครับทำความเข้าใจนะ แล้วก็ความคุ้นชินนะครับกับ throttle นะครับ หรือคันเร่งของเรานะครับ กับนะครับ stick ฝั่งขวานะครับสำหรับการเลี้ยวนะครับ การ control นะ แกน roll นะครับ เพื่อที่จะให้มันสัมพันธ์กันนะครับ ให้ลำมันไม่ไม่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ รักษาระดับไว้ พอเราเริ่มที่จะมีความชำนาญแล้วใช่ไหมครับ อาจจะเพิ่มท่าทางเล็กน้อยอ่า front flip แล้วก็ลงมาเส้นทางเดิมต่อเห็นไหมนะครับ ตรงนี้อ่า shoot ขึ้นไป จากนั้น back flip นะครับ ลงมาแล้วก็ร่อนลงไปนะครับ ตามเส้นทางเดิมนะครับ กลับไปอ่ามีเพิ่ม roll แล้วก็ลงมาเส้นทางเดิมอีกนะครับ ซึ่งการบินแบบนี้พี่ไม้เคยแนะนำมาไว้แล้วนะครับ แต่มีน้องๆหลายคน <laughs> บอกพี่ไม้ว่ามันแบบพอบินที่เดิมสถานที่เดิมแล้วมันไม่สนุกนะครับ ก็เข้าใจนะ ว่าอยากจะไปบินสถานที่สวยๆนะครับ บินท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น แต่ว่า basic เราต้องแน่นก่อนนะครับเนี่ยพี่ไม้ก็มาบินให้ดูเห็นไหมพี่ไม้เดินทางมาไกลเลย แต่พี่ไม้ก็มาทำคลิปนะครับ basic การบินให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่ไม้น่าจะรู้สึกเสียดายกว่านะที่ไม่ได้เก็บภาพสวยๆนะครับ แต่ก็เพื่อให้น้องๆได้เห็นนะครับ เป็นแนวทางนะ อย่าเบื่อการฝึกซ้อมเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีความชำนาญนะครับ roll ไปต่อนะครับ เอาล่ะอาจจะเพิ่มนะครับ จังหวะขึ้นไปเล็กน้อย เป็น double ไปเลยนะครับ double นะครับ เป็น front flip นะครับ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง shoot ตรงนี้ ขึ้นไป double นะครับ back flip นะครับ เมื่อเราเริ่มที่จะมั่นใจในเส้นทางแล้วนะครับ ก็ลองเปลี่ยนเส้นทางบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงบินแบบให้โฉบให้เฉี่ยวนะครับ กับวัตถุนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้สร้างนะครับ ความเคยชินในการบินนะครับ แล้วก็สร้าง skill ทักษะนะครับ โอเค พี่ไม้จะบินสูงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้พี่ไม้ใช้ลำสามนิ้วนะ ลำกระจิ๋วเดียวนะ แบต สี่ เอส ด้วยนะครับ ความเร็วก็จะได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้พี่ไม้ดันคันเร่งแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ยังบินเร็วได้เยอะกว่านี้ อ้าว dive ลงไป หมุนสักรอบนะครับ นิดๆหน่อยๆพอนะครับ แต่ว่าเน้นนะครับก็คือการบินแบบเอ่อ flow flow หน่อยนะครับ อย่ากระชากจนเกินไปนะครับ อ่ะ ลอง power loop ดูนะครับ ให้เรารู้น้ำหนักนะครับของคันเร่งของลำอาการของลำเรานะครับ ว่าชูดขนาดไหน ลำมันไปไกลขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะต้องเข้าใจลำของเรานะครับ อ่า มีเล่นบ้างนะครับ flip roll นะครับ แล้วก็ dive ลงไปหมุนหน้าหนึ่งรอบ โอเค เอาละประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะ ลำจิ๋วนะ พี่ไม้ก็จะไม่ไม่บินอะไรมากมายนะครับ มันก็ เอ่อทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่พี่ไม้คิดว่ามันก็เป็นลำที่ดีนะครับสำหรับการฝึกซ้อมนะ เพราะว่าเสียงไม่ดังนะครับ ลำเล็กนะครับ ไปที่ไหนก็ไม่มีใครรู้สึกตกใจหรือว่าหวาดกลัวนะครับนะ มันดูแล้วเป็นมิตรดีนะครับ อยากจะบินให้เป็นนะครับ ต้องห้ามเบื่อการฝึกซ้อมเด็ดขาดนะครับ ยิ่งซ้อมมากนะ ทักษะก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นแหละครับ พี่ไม้เองนะ สองปีห้าเดือนนะครับ บินทุกวันนะครับ เอ้ย ต้อง ต้องมีความซื่อสัตย์กับมันจริงๆนะครับ แล้วก็มีระเบียบในการบินนะครับ เอาล่ะ แบตเตอรี่ สิบสี่จุดแปด ลงจอด เยี่ยว ฮัลโหล มาแล้ว ถอดแบตก่อน ปิดวิทยุ ปิดแว่น โอเค ปิด buzzer เอาล่ะ คร่าวๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ อ่ะมาถอดก่อน คุยกันต่อ นะ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปนะครับ บางคนน่ะพอเริ่มบินได้ใช่ไหม เริ่มทรงตัวได้ ก็มั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็คิดว่าจะสามารถที่จะขึ้นไปบินสถานที่สูงๆ เสียวๆ พี่ไม้รู้นะ ในจินตนาการน่ะ เรามีเยอะมากมายเลย เพราะว่า เราเสพมาเยอะนะครับ เราไปดูคลิปต่างชาติ ดูคลิปคนอื่นมาเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ เรื่องเหล่านั้นอ่ะ มันฝังอยู่ในสมองเรา พอเราเริ่มบินได้จินตนาการเราไปเลยว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องทำแบบนั้น แล้วมันจะสามารถที่จะทำได้ แต่ในความเป็นจริงอะครับ มันจะต้องเกิดขึ้นจากประสบการณ์เท่านั้นนะครับ แค่จินตนาการไม่พอนะ จินตนาการเราเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่จะให้เราเนี่ย ทำในสิ่งนั้นๆนะครับ แต่จินตนาการไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมันได้นะครับ เราจะทำได้ ต้องอยู่บน การฝึกฝนนะครับที่สม่ำเสมอ ฝึกฝนแบบหนักมากนะครับ ซ้อมแบบ ทุกวันนะครับ เออ ยิ่งวันละหลายชั่วโมงก็คือก็ยิ่งดีเลยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย คนที่จะบิน FPV ต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ บางคนเนี่ย ไม่เข้าใจ บางคนก็ไม่พยายามที่จะเข้าใจนะ บางคนคิดว่ามีเงินนะ สามารถที่จะซื้อแล้วก็มาบิน เวลาที่พี่ไม้อธิบายบอกไปว่า เฮ้ย มันต้องใช้เวลาประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี บางคนก็หัวเราะนะ บางคนก็ บอกว่ามันไม่ต้องนานขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมจะฝึกสักนิดสักหน่อย แล้วก็แค่ให้พอทำงานได้ก็โอเคแล้ว ไอ้คำว่าพอทำงานได้เนี่ยคือเป็นปีนะ <laughs> นะครับ คำว่าพอทำงานได้เนี่ยคือมันหนักกว่าบินเล่นอีกนะ บินเล่นเนี่ยคือยังแบบว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรใช่ไหม แต่ไอ้ทำงานได้เนี่ยคือมันจะต้อง ต้องมีความพร้อมในทุกๆด้านเลยนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ได้ ความเสียหายเกิดขึ้นไม่ได้ ความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นไอ้คำว่าทำงานได้เนี่ยคือประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ถึงจะทำงานได้นะ ตั้งใจนะครับ แล้วก็วางแผนให้ดี แล้วก็มีระเบียบนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ ทำไปเรื่อยๆ พี่ไม้ก็จะย้ำอีกครั้งนะว่า FPV เนี่ยมันไม่ใช่ว่า อี คิว สูง ไอ คิว สูง มีเงินแล้วจะบินได้ไม่ใช่นะครับ จะต้องมีความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม นะ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องมี ซ้อมอยู่ตลอดนะครับ นะ คนเก่งแต่ว่า เดือนหนึ่งเนี่ยได้บินแค่สองครั้งสามครั้งนะ ลำร่วงหล่นพังเสียหาย ไม่มีลำซ้อมต่อก็คือจบนะครับ เงินไม่สามารถที่จะช่วยให้ให้บินเก่งขึ้นเลยนะครับ FPV นะ หลายคนนะครับที่มีเงินนะ แล้วซื้อ FPV มาก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เหมือนที่พี่ไม้บอกแหละว่าบางคนไม่เข้าใจ บางคนไม่พยายามที่จะเข้าใจนะครับ คิดว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็บินได้นะครับ สุดท้ายก็เลิกนะครับ สุดท้ายก็ขายนะ เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ที่เป็นแบบนี้นะครับ พี่ไม้ต้องบอกไว้เลย เพราะฉะนั้นพี่ไม้ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องๆนะครับ ที่กำลังเข้ามาทางสายนี้นะครับ แต่ถ้าเรารู้ตัวเราก่อน แล้วเราหยุดนะครับ เราไม่ดื้อแบบนั้นพี่ไม้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้ตัวเลยเนี่ยแล้วเราทำไปบนความไม่พร้อมเนี่ยมันจะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายมันก็จะเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆโดยที่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรกลับคืนมาเลยนะครับ วางแผนให้ดีเข้าใจระบบของมันนะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้ว เส้นทางที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะบินได้จริงๆสามารถที่จะทำงานได้จริงๆเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเราต้องรู้เราต้องศึกษานะครับไม่ใช่ บินเล่นไปเรื่อยๆมั่วไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ เสียเงินไปเรื่อยๆพี่ไม้คิดว่ามันไม่เกิดประโยชน์นะแต่ถ้า มันคือความสุขของน้องๆคือการเสียเงิน <laughs> การบินให้ลำร่วงหล่นพังเสียหาย ก็ไม่ว่ากันนะถ้าถ้าถ้าเรื่องนั้นคือความสุขทำให้เรามีความสุขเพราะเงินมันก็เงินเราเนาะมันไม่ได้เดือดร้อนใครก็ถือว่าโอเคนะครับแต่พี่ไม้แชร์ในฐานะที่หลายๆคนที่ปรึกษาพี่ไม้เนี่ยก็ต้องการที่จะบินได้บินเป็นประกอบอาชีพได้นะครับมีรายได้นะครับ หลายคนนะก็จะบินถ่ายงานรับงานใช่ไหม เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะพี่ไม้ก็บินรับงานนะครับถ่ายงานนะครับก็มีรายได้นะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับ มีทีมงานสร้างทีมงานได้นะครับ เเป็นรายได้ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับชีวิตไม่ลำบากเลยนะ แต่ว่านั่นแหละพอเราทำไปสักระยะหนึ่งนะครับพี่ไม้ก็รู้สึกว่า เราจะทำไปเพื่อใครก่อนเนาะสิ่งที่เราถ่ายทำไปมันก็ไม่ใช่ของเราเลยเราทำให้คนอื่นเนาะ เราทำให้กับ ผู้ว่าจ้างเรานะครับเราได้เงินมาใช้แล้วมันก็หมดไปนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ไม้ก็เลย เปลี่ยนรูปแบบการทำงานของตัวเองนะครับซึ่งพี่ไม้ก็จะทำ channel ทำช่องถ่ายทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะถ่ายอยากจะทำแบบนี้ สุดท้ายผ่านไปห้าปีสิบปีมันก็เป็นของเรานะครับพี่ไม้ย้อนกลับมาดูคลิปมาดูวิดีโอ ก็เป็นวิดีโอของเราแล้วที่สำคัญคือมันเป็นแนวทางนะครับให้กับน้องๆได้ด้วยให้กับคนใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาในวงการนี้ได้นะพี่ไม้ไม่ได้สรุปว่าให้ทุกคนมาทำตามพี่ไม้แต่พี่ไม้กำลังจะบอกว่า ทุกอย่างมันจะมีช่องทางของมันนะครับ แค่เราเริ่มต้นก่อนนะครับแค่เราเริ่มต้นก่อนบางคนเนี่ยหลายคนละก็มีความสุขกับการที่เสียเงินไปแล้วซื้อโดรนมาแล้วไปบินแล้วได้เงินกลับคืนมาก็ทำต่อไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดประโยชน์กับตัวเราเกิดประโยชน์กับครอบครัวกับแวดล้อมนะครับ ทำได้ทำไปมีกำลังทำไปยังบินไหวก็บินไปนะครับแต่เหมือนที่พี่ไม้บอกแหละพอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่รู้จะบินไปเพื่ออะไร งานมันก็ไม่ใช่งานของเราผลงานก็เป็นของคนอื่นวันนั้นเนี่ยสมองเราก็จะพยายามหานะ ช่องทางว่าทำยังไงที่บินได้เงินได้ความสุขและเป็นผลงานของตัวเองนะครับหลายเรื่องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนนะครับรูปแบบการบินไปเรื่อยๆนะครับจนเราเนี่ยเจอนะครับสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราที่สุด ทุกวันนี้ที่พี่ไม้บินนะครับ พี่ไม้ก็ happy มีความสุข แต่ไม่แน่ปีหน้าพี่ไม้ก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบของการบิน หรือจะไม่บินก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่เรื่องไม่บินเนี่ยคงจะยากเพราะว่าพี่ไม้บินมาประมาณ บินโดรนมาทั้งหมดเนี่ยแปดปีแล้วนะครับ ขึ้นปีที่เก้าแล้วมั้งนะครับ FPV สองปีนะครับ กับอีกห้าเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการบินเนี่ยพี่ไม้คิดว่าคงจะไม่ได้เลิกแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องบินต่อ แต่รูปแบบของการบินหรือบินแบบไหน แล้วจะสร้างรายได้กับตัวเอง มันอาจจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค คร่าวๆ ประมาณนี้นะ ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับ หาสถานที่ที่ปลอดภัยเหมาะสมนะครับ แล้วก็วางแผนการซ้อมให้ดีนะ ออกแบบให้ดีนะครับ แล้วก็มีระเบียบในการฝึกซ้อมนะครับ ติดขัดจุดไหนทักพี่ไม้มานะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ Active Image นะครับ สะกดตามตัวนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ Active FPV นะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยสนับสนุนพี่ไม้ได้นะครับ ทุกคลิกทุกการรับชมนะครับ ก็เป็นรายได้ให้พี่ไม้นะครับ ได้ เดินทางเนาะ แล้วก็ทำคลิปดีๆให้กับน้องๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะลงเรียนกับพี่ไม้นะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ ทักไลน์มาเลยนะครับพี่ไม้ขอความกรุณาทักไลน์นะ อย่าทัก Facebook นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เป็นเพื่อนกันเนี่ย มันไม่เตือนเลยเนาะ